สวัสดีครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายของบทที่หนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เคยกล่าวไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่าบทที่หนึ่งของเราจะเป็นบทที่ยาวที่สุดนะครับ จากนั้นบทอื่นๆก็จะมีเนื้อหาที่น้อยกว่านี้นะครับ เราจะปิดท้ายด้วยเรื่องเมทริกซ์และกราฟนะครับ ตามสำหรับคนทั่วๆไปเนาะเราก็อาจจะแสดงกราฟโดยการวาดรูปนะครับ หรืออาจจะกล่าวเป็นคำพูดหรือใช้วิธีในการอธิบาย เหมือนกับที่เราเคยได้เรียนรู้กันในคลิปต้นๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับวิธีหนึ่งที่มีประโยชน์นะครับ ก็อาจจะทำอยู่ในรูปของ Matrix นะครับ ซึ่งใช้ในการเก็บข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ได้นะครับ นอกจากจากนั้นแล้วไอ้ตัว Matrix นี่มันยังทำให้เราได้ทราบคุณสมบัติอื่นๆนะครับ ซึ่งเราอาจจะมองไม่มองไม่เห็นถ้ามันเป็นภาพนะครับ ในบทนี้นะครับเราจะสอนเฉพาะเมทริกซ์พื้นฐานนะครับ ก็จะเป็นเมทริกซ์ประชิดนะครับ อีกอันหนึ่งจะเป็นเมทริกซ์เชื่อมติดนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วยังมีเมทริกซ์อื่นๆ ซึ่งซึ่งมีประโยชน์ในการศึกษากราฟนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้กล่าวกล่าวถึง ตัวที่ได้รับการศึกษานะครับในปัจจุบันค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะสูงกว่าเมทริกซ์ประชิดด้วยซ้ำนะครับ ก็คือ Laplacian Matrix นะครับ ก็ขอกล่าวเฉพาะชื่อให้ให้พวกเรารู้รู้ว่าไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องศึกษาเฉพาะเมทริกซ์ประชิดเนาะสำหรับเมทริกซ์ประชิดนะครับ เราก็จะกล่าวถึงคุณสมบัติบางอย่างของมันมันด้วยนะครับ ก็จะขอกล่าวเพื่อเป็นข้อมูลว่าเมทริกซ์ประชิดนะครับ ถูกใช้งานในเรื่องเกี่ยวกับ Deep Learning ที่ใช้กับกราฟนะครับ เพราะว่าเมทริกซ์ประชิดนี่มันสามารถที่จะส่งผ่านข้อมูลจากจากจุดยอดที่ adjacent อ่าที่ประประชิดกับจุดยอดที่สนใจได้ ตัวนี้ขอพูดคร่าวๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวกันมาพูดคร่าวๆเผื่อว่าเราจะไปเจอ เราจะไปเจอในที่อื่นต่อไปนะครับ ตัวนี้อาจจะยังมองไม่เห็นความสำคัญเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความสำคัญในการใช้งานหลายๆด้านเลยนะครับ โอเคครับ ให้กราฟหลายเชิง G นะครับ มีจุดยอด จริงๆเป็น A B C หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะเรียง เราจะเรียงจุดยอดเป็น วี หนึ่ง วี สอง ถึง V วี เอ็น เราอ่านให้ A แทนด้วย วี หนึ่ง นะครับ B แทนด้วย V วี สอง อะไรอย่างอย่างนี้นะครับ ชื่อก็ไม่ไม่ค่อยมีความหมายกับเรื่องโครงสร้างทางกราฟเท่าไหร่นะครับเมทริกซ์ประชิดหรือ adjacency matrix นะครับ ก็ใช้สัญลักษณ์ในของกราฟ G ของผมจะจะใช้ A วงเล็บ G นะครับ หลาย ๆ ที่ก็จะใช้ต่างกันไปนะครับ คือเมทริกซ์ขนาด n คูณ n ที่มีสมาชิกตำแหน่ง แถวที่ i หลักที่ j นะครับ คือจำนวนเส้นเชื่อมที่มีจุดปลายคือ วี หนึ่ง และ วี เจ นะครับ ตอนนี้ อันนี้คือตัวอย่างกราฟนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีในบทนี้กับ adjacency matrix เพื่อให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นเนาะตัวนี้ก็ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า วี หก วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า วี หก ตัวอย่างเช่นนะครับ จาก วี หนึ่ง ไป วี สอง นะครับ วี หนึ่ง ไป วี สอง มีเส้นเชื่อม สอง เส้นนะครับ ดังนั้นแถวที่ หนึ่ง หลักที่ สอง นะครับ ค่าตัวนี้ก็คือ สอง นะครับจำนวนเส้นเส้นเชื่อมที่เชื่อมระหว่างคู่คู่นี้ดังนั้นนะครับ แถวที่ สอง หลักที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะมีค่าเป็น สอง สอง ด้วย คุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของเมทริกซ์ประชิดในกราฟที่ไม่มีทิศทางนะครับ ก็ก็จะทำให้อ่ามันจะมีคุณสมบัติที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของ eigen value และ eigen vector นะครับ ค่าของ eigen นะครับ อันนี้ก็กล่าวให้ฟังเฉยๆนะครับว่ายังมีการศึกษาต่อในลักษณะของ algebraic graph theory นะครับสำหรับเมทริกซ์ประชิดและ Laplacian matrix อีกด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าในคอร์สคอร์สนี้นะครับ เราจะไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ linear algebra กันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ หรืออย่างตัวนี้อ่าอย่าง วี สาม กับ วี ห้า นะครับ วี สาม กับ V วี ห้า V แสดงว่าตัวนี้ผิดใช่ไหมครับ วี สาม กับ วี ห้า ตัวนี้ต้องเป็นมี วี สาม กับ วี ห้า ตัวนี้นะครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็น หนึ่ง นะครับ วี ห้า กับ วี สาม ตัวนี้ต้องเป็น หนึ่ง อาจจะ นะครับ อันนี้จะมี บางอันตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นฉบับ draft นะครับ แล้วก็ฉบับจริงนี่สูญหายไปกับ สูญหายไปกับไดรฟ์เก็บข้อมูลนะครับของบริษัทหนึ่ง ไม่บอกเดี๋ยวกลัวโดนฟ้องนะครับ วี หก ไป วี ห้า นะครับ วี หก ไป วี ห้า อ่ามีหนึ่ง หรือ วี ห้า กับ วี หก มีเส้นเชื่อมหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่ สิ่งที่ในหนังสือแต่ละเล่มไม่เหมือนกัน ก็คือตัวที่เป็นวงวนนะนะครับ ในเล่มเล่มนี้สังเกตว่า วี สาม ไป V วี สาม มีหนึ่งเส้นผมให้ค่าเป็นหนึ่งนะครับ แต่ว่า ในหนังสือ บางเล่มนะครับ อาจจะให้วงวนหนึ่งวงมีค่าเป็นสอง ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเจอกับการใช้งานกับกราฟที่มีวงวนเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปเจอคุณสมบัติบางอย่างนะครับ เพื่อให้ รู้ว่า มัน มีการใช้งานกับเมทริกซ์ประชิดได้จริง ซึ่งจริงๆก็มีหลากหลายเลยนะครับ แต่ว่าผมจะ ยกมานะครับ ดังเช่น อ่า ตัวนี้คือเมทริกซ์ G อ่า ไม่ใช่ เป็นกราฟ G นะครับ และเราจะได้ adjacency matrix ดังนี้นะครับ เราก็เช็คไป เสร็จแล้วนะครับ เรายกกำลังเอา เอ จี คูณกันเองนะครับ เป็น A กำลัง สอง จี เอา A กำลัง สอง จี ไปคูณกับ เอ จี นะครับ ได้ กราฟออกมาแบบนี้ ก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วเราคูณ ทำไมนะครับ คราวนี้เรามาดู ครับ ดู ทฤษฎีบท หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ นะครับ ให้ เอ จี เป็นเมทริกซ์ประชิดของกราฟ หลายเชิง G นะครับ แทน เอ ไอ เจ ยกกำลัง K นะครับ แทนสมาชิกตำแหน่งที่ I หลักที่ J ของเมทริกซ์ A กำลัง เค จี นะครับ จะได้ว่าสมาชิกในตำแหน่งนี้นะครับ ของ A กำลัง เค จี จะเท่ากับจำนวนแนวเดินความยาว K จาก วี ไอ ไปยัง วี เจ ในกราฟ G นะครับ ลองดูตัวอย่างก่อนนะครับ เช่น A กำลัง สอง จี ตัวนี้ในตำแหน่งสุดท้ายคือ วี ห้า นะครับ วี ห้า จาก วี ห้า ไป วี ห้า ตัวนี้เป็นสามนะครับ ผมกำลังจะบอกบอกว่า มันมี แนวเดินจาก วี ห้า ไป วี ห้า ความยาวสองอยู่ สาม สามเส้นทางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจาก วี ห้า ไป วี สอง กลับมานะครับ หนึ่งเส้นทาง ตัวนี้หนึ่งเส้นทาง ตัวนี้หนึ่งเส้นเส้นทาง เอาดูตัวเยอะๆขึ้นมาหน่อยนะครับ สมมติว่าเรามาดูตัวตัวนี้นะครับ จาก วี สอง ไป วี ห้า นะครับ วี สอง ไป วี ห้า นะครับ ตัวนี้ความยาว สาม จะมี สี่ เส้นทางนะครับ วี สอง ไป V วี ห้า ซึ่งเดี๋ยวเราเราจะหาดูว่ามันมีจริงไหม สี่ เส้นทางนะครับครับ ตัวนี้เป็นเส้นทางที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอนะครับ เดี๋ยวผมขอพอสแล้วจัดการกับตัวนี้นิดหนึ่ง โอเคครับ ในภาพทั้งสี่นี้ผมแสดงให้เห็นจาก วี สอง ไป วี ห้า ด้วยแนวเดินความยาว สาม ทั้งหมด สี่ ลูกนะครับ เมื่อกี้นี้ผมดันไปให้แนวเดินความยาว ห้า ด้วยอะไรไม่รู้นะครับ ตัวนี้ความยาว หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สอง สาม ซึ่งมีทั้งหมด สี่ สี่ อันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูการพิสูจน์ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราได้ตามมานะครับ ก็ ก็คือว่าให้ เอ จี เป็นเมทริกซ์ประชิดของกราฟหลายเชิง G ที่มีจุดยอด n จุดนะครับ จะได้ว่ากราฟ G เป็นกราฟเชื่อมโยงก็ ก็ต่อเมื่อนะครับ สมาชิกทุกตัวนะครับ ที่ไม่อยู่ในแนวทแยงมุมของ เอ จี บวก A กำลังสอง G จนกระทั่งถึง A กำลัง n ลบหนึ่ง G ไม่เป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็คือสมมติว่าเราไปเก็บข้อมูลในลักษณะของเมทริกซ์ประประชิดนะครับ เราไม่ต้องไปสร้างเป็นภาพก็ได้ เราสามารถที่จะคำนวณว่ามันเชื่อมโยงได้หรือไม่นะครับ จากคุณสมบัติของเงื่อนไขนี้นะครับ ตัวนี้ขาขากลับง่ายนะครับ ให้สมาชิกทุกตัวที่ไม่อยู่ในแนวทแยงมุมของผลรวมนี้นะครับ ผลรวมเมทริกซ์นี้ไม่เป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นนะครับ จุดยอดสองจุดที่ต่างกันใดๆจะมีรอยเดินนะครับ เชื่อมระหว่างจุดนั้นที่มีความยาวไม่เกิน n ลบหนึ่ง ฉะนั้น G เป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ ตัวนี้ได้จากทฤษฎีบทที่แล้วนะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าอ่ะอย่างสมมติว่ามันอยู่ใน U กับ V นะครับ U กับ V เสร็จแล้ว ในช่อง U กับ V ที่ A A กำลังสอง G ไม่เป็นศูนย์ก็แสดงว่ามีรอยเดินความยาวสองนะครับจาก U ไป V นะครับ มันอาจอาจจะไปตกที่ A กำลังห้านะครับ ก็แสดงว่ามีแนวเดินความยาวห้า แต่ยังอย่างไรก็ตามเนื่องจากมันไม่เป็นศูนย์ดังนั้นมันก็จะต้องมีแนวเดินอย่างน้อยหนึ่งแนวเดินนะครับ จากความยาวหนึ่ง หนึ่ง ความยาวสอง หรือจนกระทั่งถึงความยาว n ลบหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ ขาไปนะครับ ขาไปบอกว่าจากทฤษฎีบทที่แล้วนะครับ อ่า ไม่ใช่ ระหว่างจุดยอดนะครับที่ต่างกันสองจุดใดๆนะครับ ถ้าเชื่อมโยงกันนะครับ มันจะมีวิถีที่เชื่อมระหว่างจุดยอดนั้นนะครับ ใน definition คือจะมีแนวเดินนะครับ แต่ว่าพอทฤษฎีบทนี้นะครับ บอกบอกว่าก็ต่อเมื่อนะครับสองจุดใดๆมีวิถีเชื่อมระหว่างจุดยอดนั้น แต่เนื่องจากวิถีใดๆในกราฟ G นะครับ ที่มีจุดยอด n จุดจะมีความยาวไม่เกิน n ลบหนึ่งนะครับ ความยาวสูงสุดที่เป็นเป็นไปได้เพราะวิถีมันไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำจุดนะครับ มันก็จะมีความยาวไม่เกิน n ลบหนึ่งฉะนั้นนะครับ มันก็จะต้อง ถ้าสมมติว่ามันมีความยาวสอง มันก็จะต้อง u กับ v นะครับ มีวิถีความยาวสอง แสดงว่าค่าตรงนี้จะไม่เป็นศูนย์นะครับ ค่าในเมทริกซ์ถ้าความยาว n ลบหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็ค่าของ ยู วี ในเมทริกซ์นี้ก็จะไม่เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าตัวนี้นะครับจากทฤษฎีบทที่แล้วก็คือว่า ค่าในเมทริกซ์แต่ละอันนะครับ ยกกำลังของ adjacency matrix นะครับ ค่าในเมทริกซ์จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอนะครับโอเคตัวนี้คือสิ่งที่ได้นะครับ เอาละเราย้อนกลับมาที่ตัวนี้นะครับ ว่าทำไมถึงทฤษฎีบทนี้ถึงเป็นจริงนะครับ ถ้าใครถ้าใครไม่ไม่เข้าใจตัวนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ สามารถที่จะข้ามไปไปได้นะครับ แล้วก็มาดูเมทริกซ์สุดท้าย ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้ก็เริ่มจะเริ่มจะอาจจะไม่ต้องเน้นก็ได้นะครับ ตัวนี้การพิสูจน์โดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์บนจำนวนยกกำลัง ขั้นฐานคือ k เท่าเท่ากับหนึ่งนะครับคำว่าแนวเดินความยาวหนึ่งนะครับ แนวเดินความยาวหนึ่งจาก วี ไอ ไป วี เจ คืออะไร ความยาวหนึ่งก็มีอย่างเดียวก็ก็คือจะต้องเป็นเส้นเชื่อมจาก วี ไอ ไป วี เจ กันเลยนะครับ ทีนี้มันก็มีกี่ ถ้ามันมีสองเส้นทางแสดงว่ามีเส้นเชื่อมสองเส้นนะครับ กล่าวคือว่าจำนวนแนวเดินความยาวหนึ่งจาก วี ไอ ไปยัง วี เจ ก็จะเป็นเส้นเชื่อมจาก วี ไอ ไปยัง วี เจ นั่นเองนะครับ ก็จากบทนิยามของ A เอ จี ก็คือ เอ ไอ เจ นะครับ เอ ไอ เจ ของ เอ จี ก็คือจำนวนเส้นเส้นเชื่อมจาก วี ไอ ไปยัง วี เจ นั่นเองนะครับ ข้อความนี้ก็จะเป็นจริงสำหรับ K เท่ากับหนึ่ง ในขั้นอุปนัยนะครับ สมมติว่าทฤษฎีบทนี้เป็นจริงสำหรับ A กำลัง K G นะครับ ก็คือว่าจำนวนแนวเดินความยาว K จาก วี ไอ ไปยัง วี เอ็ม นะครับ จะเท่ากับ เอ ไอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม ของ A กำลัง K นะนะครับ เอ่อตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีการผิดพลาด ตัวนี้จะเป็น เจ เอ็ม นะครับ เจ เอ็ม ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีกำลัง K นะครับ ทีนี้นะครับ ในการที่เราเดินเดินด้วยระยะทาง K บวกหนึ่งจาก วี ไอ ไป วี เอ็ม นะครับ ก็จะต้องความยาวก่อนจะความยาว K บวกบวกหนึ่งก็ต้องเดินไประยะทาง K ก่อนนะครับ จาก วี ไอ นะครับ ไประยะทาง K ก่อนนะครับ ในระยะทาง K นะครับ มันอาจจะไปถึงที่ วี หนึ่ง หรืออาจจะเป็น วี สอง วี สาม จนกระทั่งถึง วี เอ็น นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ จากนั้นไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ หนึ่ง หนึ่งเส้น ไปยัง วี เอ็ม ตัวนี้ความยาว K นะครับ โดยการนับนะครับ โดยการการนับเราก็จะนับอ่ะวิธีในการเดินนะครับ ที่เดินทางด้วยแนวแนวเดินความยาว K ไปยัง วี หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ วี หนึ่ง ไปยัง วี เอ็ม ด้วยเส้นเส้นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จาก วี ไอ ไปยัง วี สอง นะครับ ด้วยความยาว K แล้วก็จาก วี สอง ไป วี เอ็ม ด้วยเส้นเส้นเดียวนะครับ ซึ่งในการคิดนะครับ ในการคิดจำนวนนี้นะครับ ก็จากอุปนัยมันก็จาก I ไปยัง หนึ่ง ความยาว K ก็คือ A I I หนึ่ง ของ A ยกกำลัง K นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อย่าลืมนะว่าตัวนี้ไม่ใช่ยกกำลังนะครับ แต่ว่าบอกว่าเป็นของเมทริกซ์ A กำลัง K นะครับ จากนั้นคูณกับ A หนึ่ง J ก็คือจำนวนเส้นเส้นเชื่อมไปยังตัวนี้ไปยัง J ใช่ไหมโอเค ตัวนี้ไปยัง J ดังนั้นตัวสุดท้ายนี้ขอเป็นขอเปลี่ยนเป็น J นะครับ เปลี่ยนเป็น J นะครับ แล้วก็บวกกับตัวนี้ได้จากหลักการคูณนะครับ ว่าตัวนี้มันอาจอาจจะมีหลาย ๆ เส้นนะครับ หลายเส้นเส้นทางหก หกเส้นตัวนี้มีสองเส้นทางนะครับ ก็หกคูณสองเป็นสิบสองเส้นทางนะครับ กับกรณีอื่น ๆ ก็ใช้หลักการบวก ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ทำให้เห็นความสวยงามว่าซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเท่ากับสมาชิกในแถวที่ i หลักที่ j ของ a กำลัง kg นะครับ ตัวนี้ a i i หนึ่ง k a i หนึ่งของเมทริกซ์ a กำลัง k นะครับ a i สองของเมทริกซ์กำลัง k a จนกระทั่งถึง a i n ของเมทริกซ์กำลัง k ก็คือแถวนะครับ แถวที่ i ของ a กำลัง k ไปคูณกับหลักของ ag นะครับ ก็ก็ประกอบด้วย a หนึ่ง j a สอง j จนจนกระทั่งถึง a n j นะครับ ตัวนี้ก็ใช้นิยามการการคูณนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้ combinatoric ไปเชื่อมกับนิยามการคูณ ซึ่งในการคูณตัวนี้ก็จะเท่ากับ a กำลัง k บวกหนึ่งนะครับ a กำลัง k บวกบวกหนึ่งซึ่งก็จะเป็นสมาชิกในแถวที่ i หลักหลักที่ j ของตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงให้เห็น ให้เห็นการใช้งานของกราฟกับเมทริกซ์ประชิดนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าบางคนอาจจะมีเคยมีคำถามว่าการคูณของเมทริกซ์ใช้งานกับชีวิตจริงยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ ปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะพูดเฉพาะนิยามนะครับ ให้ G เป็นกราฟหลายเชิงที่ไม่มีวงวนนะครับ โดยมีจุดยอดคือ วี หนึ่ง วี สอง ถึง วี เอ็น นะครับ ก็ถ้าไม่ไม่ได้ชื่อนี้นะครับ ก็แค่เรียงลำดับจุดมา และเส้นเชื่อม อี หนึ่ง อี สอง ถึง อี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าไม่มีชื่อเส้นเชื่อมในลักษณะนี้ก็เรียงเส้นเชื่อมมาเมทริกซ์เชื่อมติดนะครับ incidency matrix นะครับ บางคนอาจจะใช้ incident เมทริกซ์ถ้าราชบัณฑิตตัวนี้ บัญญัติไว้ว่าเมทริกซ์อุบัติการณ์ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สื่อนะครับกับการเชื่อมติดในกราฟผมผมก็ขอใช้สำหรับหนังสือ เล่มนี้นะครับซึ่งใช้แค่ที่เดียวนะครับว่าเมทริกซ์เชื่อมติดใช้สัญลักษณ์ M วงเล็บ G นะครับตัวนี้ต้องระวังว่าหนังสือแต่ละเล่มอาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับจะเป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ m นะครับมีสมาชิก แถวที่ i หลักที่ j นะครับเป็นหนึ่งถ้า vi เชื่อม ติดกับเส้นเชื่อม ej มิฉะนั้นแล้วจะมีค่าเป็นศูนย์ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างรูปนี้นะครับก็จะเป็น แถวนะครับก็แทนด้วย จุดยอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลักเป็นเส้นเส้นเชื่อมนะครับ ตัวอย่างเช่น อี สี่ นะครับ อี สี่ ตัวนี้ อี สี่ เชื่อมระหว่างสองกับสี่นะครับดังนั้นสองกับสี่ตัวนี้เป็นหนึ่งที่อื่นจะเป็นศูนย์นะครับ อี หก เชื่อมระหว่าง วี สี่ กับ วี ห้า นะครับดังนั้นตัวนี้จะเป็นหนึ่ง นอกนั้นเป็นศูนย์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนิยามของเมทริกซ์เชื่อมติดนะครับ ก็เป็นอันว่าตอนนี้ก็ครบถ้วนสำหรับสาระในบทที่หนึ่งแล้วนะครับ ในบทหน้านะครับเราก็จะขึ้น เกี่ยวกับกราฟ ที่มีความสำคัญที่มีการศึกษามากตัวหนึ่งก็คือกราฟต้นไม้นะครับ ก็เจอกันใน คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ